สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานตัว JSON ใน PostgreSQL ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคในการที่เราจะเพิ่มลบแก้ไขค่าที่อยู่ใน JSON column กัน ลองมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า อันนี้เริ่มต้นมาเดี๋ยวผมจะสร้างตารางหนึ่งเป็นตาราง person แล้วก็มีตัว ไอ ดี แล้วก็ตัว info เก็บเป็น JSON B แล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไป ในที่นี้ผมใช้ตัว Visual Studio Code ร่วมกับตัว PostgreSQL Extension สำหรับรายละเอียดวิธีการติดตั้งและก็ใช้งานเบื้องต้นไปดูได้ที่มุมบนด้านขวามือตรงนี้ เดี๋ยวผมจะรันบรรทัดที่ เจ็ด จนถึงบรรทัดที่ สิบหก เลือกไว้กดฟังก์ชัน key เอฟ ห้า หรือว่าจะคลิกขวาแล้วก็เลือกรันตัว query ตัวนี้ ตอนนี้มันก็บอกว่าเนี่ยมีเพิ่มข้อมูลเข้าไป สาม แถว คราวนี้เดี๋ยวมาดูหน้าตาของข้อมูลก่อน อันนี้ผมสามารถเลือกบรรทัดได้โดยการกด Control L ที่บรรทัดนั้นนะก็จะเป็นการเลือกบรรทัดแล้วก็กดฟังก์ชัน key เอฟ ห้า เพื่อรันนะอันนี้ผมก็จะได้ข้อมูลนะครับของ สาม คนออกมานะอันนี้โครงสร้างของข้อมูลก็มีเก็บตัวอายุเพศส่วนสูงอะไรทำนองนั้น อย่างเช่นถ้าผมต้องการเอาตัว first name ออกมาดูนะในนี้มีตัวข้อมูล first name เราก็ Control L ฟังก์ชัน key เอฟ ห้า นะครับ มี สาม คน James Jane และก็ Peter หากคราวนี้หากผมต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อนะครับ คนหนึ่งก็คือ Peter เนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นชื่อ Tony ดูหมายเลข สาม ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า jsonb set เนื่องจากว่าข้อมูลที่ผมสร้างขึ้นมาผมใช้ตัว jsonb อันนี้ต้องระวังนะครับ ในตัว Postgres เนี่ยตัว JSON Data Type มี สอง แบบคือ JSON ธรรมดากับ JSON B ที่เป็นตัว binary อันนี้แนะนำให้ใช้ JSON B อ่าเพราะฉะนั้นในนี้ผมก็เลยต้องใช้ฟังก์ชันที่ขึ้นต้นว่า jsonb แล้วก็ขีดล่าง set ตรงนี้ก็จะผ่านตัวคอลัมน์ ข้อมูลในคอลัมน์ของเราคือ info นะครับ ในนี้เนี่ยคอลัมน์ info ตัวนี้ ในคอลัมน์ info เราจะผ่านตัว path ของมันก็คือ key ก็คือตัว first name แล้วก็ตัวถัดมาก็คือค่าที่จะอัปเดตให้กับตัว first name สังเกตว่าค่าโทนี่ตรงนี้นะครับจะมี double quote อยู่ก่อน แล้วค่อยมาเป็น single quote นะครับ ถ้าไม่มี double quote นี่จะเป็น error นะครับ ใช้ไม่ได้นะฮะอ่ะแล้วตรงนี้ตรงเงื่อนไขผมก็ดึงตัวที่เป็นค่าจากตัว first name แต่ตรงนี้ต้องใช้ double arrow นะครับ เพื่อที่จะส่งค่ากลับมาเป็นตัว text ธรรมดา เราจะได้เขียนแบบ Peter แบบนี้ง่ายๆ ถ้าเราใช้ single arrow เนี่ย ตรง Peter ตรงนี้เห็นนะครับ มันขีดสีแดงเลย แต่ถ้าเราคลุม Peter ด้วยแบบนี้ก็จะได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ดูเขียนแบบแปลกๆนะฮะงั้นเราจะใช้ตัว double แบบนี้เป็นหลักนะครับ double arrow จะได้เขียนโค้ดได้แบบนี้ อันนี้ผม select ให้ดูนะครับ กดฟังก์ชัน key เอฟ ห้า run คราวนี้เดี๋ยวดู First name ที่เป็น Peter เมื่อกี้เป็นเบอร์สามเนี่ย เดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ละ Tony เห็นไหมครับ ตรงนี้เงื่อนไขตรงนี้โชว์คนที่มี first name เป็น Peter แต่โดนเปลี่ยนเป็น Tony อ่าแล้วคราวนี้ถ้าเราจะอัปเดตเข้าไปในตัวฐานข้อมูลเลยนะครับคำสั่ง JSON b set เนี่ยมันยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลนะครับ มันแค่บอกว่าเซตค่าเนี่ยเราก็โชว์ออกมา อย่างเช่นเดี๋ยวผมทำนี้ให้ดู มาดูนะครับ คนที่เป็น Peter เนี่ยก็เป็น Peter เหมือนเดิมไม่ได้เป็นโทนี่เพราะฉะนั้นวิธีการอัปเดตแล้วก็บอกอัปเดตตารางชื่อ person แล้วก็บอกว่า set ค่า column info ตัวนี้ แล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับ ตัว JSON b set เนี่ยใส่เข้าไปเลย แล้วก็บอกว่าเงื่อนไขอย่างเช่นในที่นี้เราต้องการอัปเดตคนเดียวที่ชื่อ Peter ให้เป็นชื่อ Tony ดูนะฮะ ผมเลือกไว้กดฟังก์ชัน key เอฟ ห้า run คราวนี้ผมมาเลือกเฉพาะตัว first name ให้ดู กดฟังก์ชัน key เอฟ ห้า เห็นไหมครับ คนที่ สาม จะชื่อเป็นโทนี่ละ ไม่ใช่ Peter อ่าคราวนี้หากเราต้องการที่จะเพิ่มตัว key แบบนี้เข้าไปนะครับ ภายใน key social media แล้วใน social media จะมีตัว Twitter เป็น key แล้วก็ value เป็นอันนี้เนี่ย เราเขียนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้อีกรอบหนึ่งก่อนดีกว่า ว่าข้อมูลใน info มีอะไรบ้างนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ เราไม่มี key ที่ชื่อว่า Social Media อยู่ในนี้นะครับ เราจะต้องสร้างตัวนี้ขึ้นมาก่อน เราจะมีฟังก์ชันชื่อว่า jsonb_build_object เดี๋ยวดูตัวนี้คร่าวๆนะครับ เลือกไว้ run มันจะสร้างเป็นตัวนี้นะครับ object เห็นไหมครับ วงเล็บปีกกาแบบนี้แล้วก็ key คือ Twitter แล้วก็ value คือ tw tiger งั้นถ้าเราจะสร้างตัว key ที่เป็นชื่อว่า social media ขึ้นมา แล้วก็ให้มี value ข้างในประกอบด้วย JSON object ที่มี key Twitter แล้วก็ value tw tiger เนี่ย เราต้องเขียนแบบนี้ JSON set b แล้วก็ผ่านค่านี้ไป ถ้า key นี้ยังไม่มี JSON set ก็จะเป็นการ insert ข้อมูลเข้าไปนะครับ JSON set ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นทั้งอัปเดตแล้วก็ insert จะอัปเดตก็ต่อเมื่อ key นั้นมีอยู่ก่อนแล้ว อย่างเช่น first name แต่ถ้า key ตัวนี้ไม่มีมันก็จะสร้างขึ้นมาให้ใหม่ เดี๋ยวดูผลลัพธ์ดีกว่า เลือกไว้ run นะครับคราวนี้ดูนะครับใน info เนี่ยเดี๋ยวของแต่ละคนจะมี key ที่ชื่อว่า social media เพิ่มขึ้นมา ในนี้เห็นไหมครับ มีคนแรกก็มี social media ละ แล้วก็อันนี้ผมตั้งง่ายๆก็คือทุกคน Twitter account เป็น ที ดับเบิลยู Tiger หมดนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะฮะ หรือว่าถ้าเราต้องการสร้างโซเชียลมีเดียที่ข้างในมี Twitter กับ ไอ จี แล้วก็ทำแบบนี้ อันนี้คือ key แล้วถัดมาเป็น value ของมัน แล้วถัดมาก็เป็น key แล้วก็ value อันนี้เราผ่านเข้าไปได้หลาย ๆ ตัว อย่างเช่นจะมี Facebook อีกก็ผ่านเข้าไป มาดูตรงนี้นะครับ run คราวนี้เราจะเห็นโซเชียลมีเดียเนี่ยมี ไอ จี กับ Twitter เข้าไปละ เนื่องจากตัวนี้เป็น JSON binary หรือ JSON B นะครับ ข้อมูลเราใส่เข้าไปลำดับเป็น Twitter แล้ว ไอ จี แต่ในนี้มันขึ้นเป็น ไอ จี Twitter ก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้างในมันมีวิธีการจัดเก็บแบบ binary ที่มีประสิทธิภาพนะครับ หรือว่าเราจะทำแบบนี้ก็ได้ อย่างเช่นผมบอกว่าตัวนี้นะครับ เซตตัวนี้เนี่ยแทนที่จะพิมพ์ค่าตัวนี้เข้าไปเนี่ย ผมบอกว่าตัว Twitter เนี่ยให้สร้างขึ้นมาจาก ที ดับเบิลยู แล้วก็เชื่อมด้วยขีดล่าง แล้วก็เชื่อมด้วยตัวชื่อนะครับ อันนี้ผมจงใจวงเล็บสีฟ้าไว้ตรงนี้เนี่ยเพื่อกันการสับสนตอนที่มีตัว operator ตัว concat เข้ามานะครับ อันนี้จะได้รู้ว่าตัวนี้ info name มาก่อน ส่วนตัว ไอ จี ก็เหมือนกัน เดี๋ยวดูนะฮะ ถ้าผมทำแบบนี้ รันไป อันนี้ในโซเชียลมีเดียนะครับ ไอ จี ก็จะเป็น ไอ จี ขีดล่างตามด้วยชื่อ Twitter ก็เป็น ที ดับเบิลยู ขีดล่างตามด้วยชื่อของทุกคนเนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเจนอ่าแล้วถ้าเราจะอัปเดตก็ทำเหมือนเมื่อกี้ก็อัปเดต person set ตัว info เท่ากับเราก็ยกตัวนี้มาเลยที่เรา test ตอน select ได้แล้วก็มาใส่เข้าไปนะฮะ เป็นแบบนี้ แล้วคราวนี้เราก็อัปเดตตัวนี้รันไป อัปเดตเสร็จเราก็ลองมา select star from person ดูอ่าคราวนี้มาดูเราก็จะมีข้อมูลของโซเชียลมีเดียละนะครับ ในนี้ของทุกคน อย่างเช่นนี้เป็นคนแรกชื่อว่าเจมส์เนี่ยก็เป็นแบบนี้นะ คนที่สองชื่อว่าเจนแบบนี้อ่าคราวนี้มาดูต่อ คราวนี้เนี่ยถ้าเรามี key พวกนี้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยถ้าผมบอก ไอ จี แบบนี้ อย่างเช่นผมต้องการเปลี่ยน ไอ จี ของคนที่ชื่อเจมส์นะครับให้เป็น เอ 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 ธรรมดา เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้เป็นของเจมส์เนี่ย ตัว ไอ จี ตอนนี้เป็น ไอ จี ขีดล่างเจมส์นะครับ ถ้าผมเขียนเงี้ยก็จะกลายเป็น ไอ จี ที่กลายเป็น เอ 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 อ่าเรียกไว้ รันนะฮะ มาดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมมี show info แล้วก็ social media ไว้ด้วย ก่อนที่จะมีการใช้ jsonb set เนี่ย ตรงนี้ ไอ จี เป็นตัว ไอ จี James ใช่ไหมครับ แต่พอเรามีการ set เนี่ย คราวนี้ ไอ จี ก็เป็น เอ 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 แบบนี้ หรือว่าในนี้นะครับ ถ้าเรามีตัวโซเชียลอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถทำอย่างนี้ยังได้เลย เราบอกว่าตรงนี้เป็น Facebook แล้วกันนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ เดี๋ยวของตัวคนที่ชื่อ James Social Media ก็จะมี Facebook เติมเข้ามาด้วย รันให้ดูนะครับ ในนี้เห็นไหมครับ Social Media เนี่ยมี Facebook แบบนี้อยู่ข้างในละ แล้วถ้าเราต้องการอัปเดต สมมุติว่าอันนี้ผมอัปเดตแค่ ไอ จี กลับเข้าไปนะครับ เราก็เอาโค้ดเนี่ย JSON B set เนี่ย Social Media comma ไอ จี นะครับ แบบนี้ มันก็คือเซตตัว key ไอ จี ที่อยู่ใต้ Social Media อ่า รันนะครับ รันเสร็จคราวนี้มาเลือกตรงนี้ รัน select ดู เห็นไหมครับ ของ James เนี่ย ไอ จี ก็จะกลายเป็น เอ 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 แบบนี้ เอาละครับ สำหรับเนื้อหาตอนแรกของวิธีการปรับปรุงค่าที่อยู่ในตัว JSON column ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ